หืมฝรั่งเศสอาร์เซนอล ฝรั่งเศสอาร์เซนอลเกิดปีหนึ่งเก้าแปดห้าใครครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ อ่า วันนี้ผมมี นี่ครับ มีสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นปีเก่าเนาะ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับ มาดูนักเตะเก่าๆบ้าง ปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง บ้างนะครับ ของ พานินี่เหมือนเดิมนะครับ Official สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง สติกเกอร์อัลบั้มนะครับ มาลองดูกันผมมีอยู่ ห้า ซองนะครับ เป็น น่าจะเป็นนักเตะที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับ อ่ะ เราจะได้นักเตะดังๆหรือเปล่านะครับ มาดูกันเนาะ มี ห้า ซองนะครับ มาเริ่มจากซองแรกกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ โอ้โห เป็นใบแนวนอนครับ เป็นใบแนวนอน เบนฟิก้านะครับ เป็นนักเตะสเปนของเบนฟิก้า โนริโต้ครับ ดินาโมซาเกร็บครับ นักเตะโครเอเชีย อ่า เป็น มาริโอ ซิตุม ฮะ อันนี้ทีมอะไรผมไม่รู้จักนะครับ น่าจะเป็นจากโรมาเนียหรือเปล่า เป็นกราเบียว กราเบียวนะครับ ไปต่อมาเป็น แท็บซอนสปอร์ครับ เป็นแท็บซอนสปอร์ โอเคครับ เป็นโลโก้ อืม เอ ซี มิลานครับ อิตาลี เอ ซี มิลาน อิตาลี โอ้โห เป็นโลโก้สวยนะครับเนี่ย ข้างหลังมีเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของยูฟ่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นโลโก้ เอ ซี มิลาน เนาะ อ่ะ หนึ่งซองก็จะมีอยู่ ประมาณนี้ มีอยู่ห้าใบ นะครับ มีอยู่ห้าใบนะ ในหนึ่งซอง มาต่อครับ ซองที่สอง ซองที่สองกันเลย อืม อาแจ็คครับ ใบแรกอาแจ็ค อ่ะ เป็น อืม เป็นใครเนี่ย ผมไม่รู้จักนะครับ เป็นนักเตะจากอาแจ็คเนาะ แคเมรูนนะครับ นักเตะสัญชาติแคเมรูน อันนี้นักเตะเลเวอร์คูเซ่นนะครับ สัญชาติเยอรมัน เป็น โอ้โห ใครนะครับ รู้จักไหมอ๋อ คิสลิง สเตฟาน คิสลิง สเตฟาน คริสลิง ของ เลเวอร์คูเซ่นครับ อ่า นี่เป็น อินเตอร์มิลานนะครับ เป็นอินเตอร์มิลาน อาร์เจนตินา เป็นใคร ซาเนตติไหมครับ อ่า ใช่ครับ ตำนานอินเตอร์มิลาน ชาเวียร์ ซาเนตติครับ อ๋อ สวยงามนะครับ เนี่ย นาโปลีครับ อืม สโลวาเกียหรือเปล่าครับ คิดว่าน่าจะเป็นมาริคัมซิกนะ ดูจากทรงผมก่อน โอ้ใช่แน่เลย ทรงผมแบบนี้ มาริก ฮัมซิกครับ มาริกฮัมซิกของนาโปลี ส่วนใบสุดท้าย เป็นเหมือนใบฟลอยนะครับ โลโก้อีกหรือเปล่า อ่ะ เป็นโลโก้อีกเหมือนเดิมนะครับ เป็นทีมจากโรมาเนียเนาะ กาลาติอะไรเนี่ยครับ เป็นโลโก้ทีมจากโรมาเนีย อ่ะ ซองที่สองผ่านไปอย่างรวดเร็ว มาดูซองที่สามกันบ้างครับ อืม นักเตะจากพวกจากบาร์เซโลนาหรือว่าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรอย่างเงี้ย จะมีไหม บาร์เซโลนา เรอัลมาดริด อืม บาเต้บริซอฟครับ บาเต้บริซอฟ อาเทยอฟ แมนซิตี้ครับ อืม ยังเป็น เหมือนจะเป็นโลโก้เก่าอยู่เลยนะครับ แมนซิตี้ โอ้ เจมมิลเนอร์ครับ โอ้โห เจมมิลเนอร์ สมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในนี้ อ่า นี่ครับ ตอนนี้ไปอยู่ลิเวอร์พูลแล้ว นาโปลีครับ นักเตะสัญชาติอิตาลีของนาโปลี เกิดปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เป็น เปาโป คันนาวาโลครับ เป็นเปาโล คันนาวาโล โอ้โห ตำนานนะครับเนี่ย ตำนานทีมชาติอิตาลีครับ คานาวาโล เป็นหมักเซยครับ อืม เป็น เป็นลูโช กอนซาเลสนะครับ อ่ะ สองนี้ไม่มีใบฟลอยนะครับ สุดท้ายเป็นบาเลนเซีย สัญชาติสเปน เป็นใครเนี่ยครับ เป็น ดาวิส อัลเบลดา ดาวิส อัลเบดา ของบาเลนเซียนะครับ อ่ะ ผ่านไปสามซองอย่างรวดเร็ว อ่ะ ซองที่สี่กันเลยครับ ซองเมื่อกี้ไม่มีใบฟอยล์นะ มาดูซองนี้จะมีใบฟอยล์ไหม อาแจ็คครับ อาแจ็คซัมเตอร์ดัมเป็น เดยองครับ เป็นเดยอง ของอาแจ็กซ์ เป็นเลเวอร์คูเซ่นครับ นักเตะสัญชาติเยอรมันของเลเวอร์คูเซ่นเป็นลาสเบนเดอร์ ลาสเบนเดอร์นะครับ ต่อมา ทีมอินเตอร์มิลานครับ โรมาเนีย จะเป็นใคร อินเตอร์มิลานโรมาเนียเป็นคริสเตียนชิวูครับ อืม ของอินเตอร์มิลาน อ่ะดูไปต่อไปนะครับ เป็นมาร์เซยโอลิมปิกมาร์เซย สัญชาติฝรั่งเศสเป็น อ่า อืม คนนี้ใครครับ ผมไม่รู้จักนะครับ น่าจะเป็นนักเตะเก่านิดนึง ส่วนใบสุดท้ายครับ ไม่ใช่ใบฟลอยนะซองนี้ไม่มีใบฟลอยเป็นอาร์เซนอล หืม ฝรั่งเศสอาร์เซนอล ฝรั่งเศสอาร์เซนอลเกิดปีหนึ่งเก้าแปดห้าใครครับ อืม เป็นโรลองกอสเซียนี่ครับโรลองกอสเซียนี่ของอาร์เซนอล โอเคครับ ซองสุดท้ายแล้วครับ ใบฟลอยเหมือนจะมีแค่โลโก้อย่างเดียวนะครับนอกนั้นก็ใบ base ธรรมดา นะมาดูซองสุดท้ายครับอาแจ็คครับ ใบแรกเป็นอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม อืม เป็นนิโคลายนิโคลายครับ เดนมาร์กของอาแจ็กซ์ บาเยิร์นครับทีมใหญ่มาแล้ว เยอรมัน เป็นโทมัสมุลเลอร์ครับ โทมัสมุลเลอร์ ของบาเยิร์นมิวนิกฮะต่อมา โอ้โห โอลิมปิกอส นักเตะกรีซด้วย อ่านชื่อ ชื่ออะไรเนี่ยครับ วัตวัสซิลิส ของโอลิมปิกอส ต่อเลยครับไปต่อไป มาร์เซย์โอลิมปิกเป็นมาร์เซย์ นักเตะฝรั่งเศส เป็นเดียร่าครับ เป็นเดียร่า ของมาร์เซย์ส่วนใบสุดท้ายไม่ใช่ใบฟลอยเป็นวาเลนเซีย อาร์เจนตินา เป็นทิโนคอสตาครับ เป็นติโนคอสตาของบาเลนเซีย อ่า นี่ครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก Official ปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับ ของ Panini เนาะ อ่า Made in Italy นะครับ Panini อ่ะ นี่ครับที่เราได้มา อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้ อืม ไม่ได้ทีมอย่างบาร์เซโลนาอะไรอย่างนี้เลยนะครับ มีอย่างโทมัสมุลเลอร์เมื่อกี้นะครับ ที่น่าจะดังๆหน่อย เนาะแล้วก็จะมีอย่างฮาเวียร์ซานิติเนาะที่อ่ามีคานาวาโร มีเจมิลเนอร์อย่างนี้นะครับ ที่ผมรู้จักมาเด็กฮัมซิก ซาเวียฮาเวียร์ซาเนติอย่างนี้นะครับอินเตอร์มิลานเนาะอันนี้เป็นตำนาน ครับ มีสเตฟานคิสลิงนี่ครับมี อาแจ็คนี่นะครับ กาลาตาสลายอันนี้เป็นทีมจาก โรมาเนียหรือเปล่าครับเป็นทีมจาก อันนี้ทีมนี้ ทีมจากโรมาเนียนะครับดินาโมซาเกร็บแล้วก็เบนฟิก้าครับโนริโต้ของเบนฟิก้า แล้วก็โลโก้สองใบ ประมาณเท่านี้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสติกเกอร์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ